แจกกาวเทสลา สวัสดีวันจันทร์ หุ้นเทสลาเปิดลบไป 6.5%น่ะ ต้นเหตุก็ไม่ใช่อะไร เฮียอีลอน มัสก์อีกแล้ว เพราะไม่พอใจการบริหารประเทศของตาลุงทรัมป์เขาน่ะก็เลยมีความหวังลึกๆว่าอยากจะรับใช้ประชาชนแทน โอ้ย แล้วพี่บอกว่าจะตั้งใจบริหารเทสลา นักลงทุนก็เลยกังวลเกี่ยวกับการโฟกัสของอีลอน มัสก์ที่ต้องบริหารทั้งเทสลา SpaceX X หรือว่า Twitter เดิม จนอาจจะไม่มีเวลามาดูแลเทสลาอีก ประเด็นต่อมาก็คือการประกาศศึกกับลุงทรัมป์นั้นน่ะ ก็ไม่ต่างอะไรกับการหาเรื่องกับรัฐบาลเลย ทีนี้เงินสนับสนุนจากรัฐบาลก็คงยากขึ้นไปอีกอะเอาใครอยากช้อนก็ระวังช้อนแตกด้วยนะ โอ้ยแต่คงไม่ช้อนแตกง่ายๆหรอก พี่ก็เป็นถึง7นางฟ้าเชียวนะ แล้วสำหรับคนที่ชอบความเสียวแบบเม่าก้อนโตอ่ะ จะรออะไรล่ะ กดติดตามไว้สำหรับกาวปลุกถัดไปด้วยรักและห่วงใยจากเม่าก้อนโต